ข้าวมันนี้มันข้าวไปในเขตไทย
สมศักดิ์นบนอกผู้ใหญ่บ้านหมู่2บ้านทุ่งประสานอำเภอเหนือคลองหนึ่งในชุมชนที่ตั้งอยู่ใกล้โรงไฟฟ้าถ่านหินพร้อมชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงโครงการต่างยืนยันคัดค้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่ระบุการจัดเวทีรับฟังผลกระทบสิ่งแวดล้อมทั้ง3ครั้งขาดความชอบธรรมพร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลทบทวนโครงการ
ผมยืนยันชัดเจนว่ากระบวนการการทำ ESA ค3ท่าเทียบเรือบ้านคลองรั้ววันนั้นเนี่ยไม่ชอบธรรมไม่โปร่งใส แล้วก็ละเมิดสิทธิของประชาชนอย่างสิ้นเชิงเลย
โครงการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่เกิดขึ้นตามแผนพัฒนาพลังงานกำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยหรือแผน PDP 2010 ที่กำหนดให้มีการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินเพิ่มขึ้น 4,400 เมกะวัตต์เพื่อให้ประเทศเกิดความมั่นคงด้านพลังงานโดยมอบหมายให้กฟผ.เป็นผู้ดำเนินการ อย่างไรก็ตามชาวบ้านเชื่อว่าโครงการดังกล่าวเป็นภัยสุ่มเสี่ยงที่นำไปสู่หายนะของชุมชนรอบโรงไฟฟ้ากระบี่รวมถึงพื้นที่ชุ่มน้ำปากแม่น้ำกระบี่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพระดับโลกและยังสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดหายนะทางการท่องเที่ยว
เส้นทางเดินถ่านหินเนี่ยดูได้เลยว่า จะผ่านเส้นทางที่มีปะการังที่ดีที่สุดในโลกแล้วก็ แหล่งหญ้าทะเลนะครับมีหญ้าทะเลถึง19ชนิดนะครับซึ่งสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยและวันนี้ปลาพยูนนะครับก็ทยอยเข้ามาตรงนี้จะถูกทำลายนะครับ ด้วยเรือขนาดใหญ่แล้วน้ำหล่อเย็นที่ทิ้งออกมาก็ทำลายสัตว์วัยอ่อนด้วยคลองปะกาสายบ้านผมซึ่งหล่อเลี้ยงชีวิตคนปะกาสายมาผมว่าร้างแน่นอนเลย
เช่นเดียวกับประเสริฐแก้วประดิษฐ์ในวัย 70 ปีชาวบ้านทุ่งสาครซึ่งอาศัยอยู่ใกล้โรงไฟฟ้าปฏิเสธไม่ยอมรับโรงไฟฟ้าถ่านหินพลังงาน 870 เมกะวัตต์เนื่องจากเคยได้รับผลกระทบด้วยตัวเองมาแล้วในครั้งที่โรงไฟฟ้าถ่านหินลิกไนท์ขนาด 60 เมกะวัตต์เดินเครื่องก่อนจะถูกปลดระวางไปเมื่อปี 2538
ไม่อยากที่ ให้ทางรวมกว่าตาดินแล้ว เพราะว่า กระตบมดกับ ที่แล้วมาแต่ลังนะ แรงแต่ลัง แต่ต่อไปหน้านั้น กับพวกแมวแล้วลาบเลย
แตกต่างจากความเห็นของนายกอบต.คลองขนานที่เชื่อมั่นว่าถ่านหินชนิดบิทูมินัสนำเข้าจากอินโดนีเซียเป็นถ่านหินพลังงานสะอาดที่จะไม่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศเหมือนเช่นถ่านหินในอดีตแต่ประชาชนจะได้รับประโยชน์จากการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินโดยเฉพาะเม็ดเงินที่จะถูกจัดสรรลงมาใช้พัฒนาชุมชนตามกฎระเบียบกระทรวงพลังงานปีละหลายร้อยล้านบาท
จะมองไปถึงเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงนะพลังงานถ้าสมมติว่าขาดพลังงานนะก็ขาดประเทศชาติก็ขาดความมั่นคงนะในเกี่ยวกับเรื่องพลังงาน
แล้วเรื่องมลพิษมลภาวะที่คุยกันไม่กังวลเหรอคะ
ก็กังวลนะกังวลแต่ส่วนหนึ่งเราก็เชื่อมั่นในเทคโนโลยีนะที่มีการพัฒนา
ความแตกแยกทางความคิดต่อโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่เริ่มมีให้เห็นมากขึ้นซึ่งท้ายสุดไม่ว่าจะลงเอยอย่างไรผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายไม่ควรมองข้าม เพลินพิชชูเสนสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน